ในนามตัวแทนชุมชนบ้านกำแพงดิน หมู่ที่ 2 ตำบลกำแพงดิน อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร ขอนำเสนอชุมชนจิตอาสาดีเด่น ดังนี้ ข้อมูลพื้นฐานบ้านกำแพงดิน หมู่ที่ 2 ตำบลกำแพงดิน อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร จำนวนประชากรทั้งหมด 374 คน แยกเป็นชายจำนวน 205 คน เป็นหญิงจำนวน 169 คน มีอาชีพหลักเกษตรกร ค้าขาย การขยายผลโครงการจิตอาสา ผู้นำชุมชนได้มีการนำความรู้มาส่งเสริม ขยายผลให้ชุมชนในพื้นที่ ดำเนินการจัดประชุม ทำแผน วางแผนร่วมกันในชุมชน และได้นำความรู้มาถ่ายทอดให้กับประชาชนในหมู่บ้าน ประชาชนได้รับความรู้ ความเข้าใจ มีจิตสาธารณะที่พร้อมอาสาสมัครในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม ตลอดจนมีการขยายโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ ทำให้ประชาชนในชุมชนเกิดความรักความสามัคคี มีผลการดำเนินงานเป็นที่ประจักษ์ มีกิจกรรมโครงการคือ หมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบบ้านกำแพงดิน หมู่ที่ 2 ตำบลกำแพงดิน อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบ ซึ่งได้ดำเนินตามโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาจากจังหวัดพิจิตร และคณะสงฆ์จังหวัดพิจิตร และได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณบ้านกำแพงดิน หมู่ที่ 2 ตำบลกำแพงดิน อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร ได้ดำเนินงานตามโครงการสำนักงานน่าอยู่จังหวัดพิจิตร รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากจังหวัดพิจิตร ผู้นำชุมชน นายพงษ์พล คงมั่น กำนันตำบลกำแพงดิน ได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลต้นแบบการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการ 90 วันปลูกผักสวนครัว เพื่อความมั่นคงทางอาหาร จากกรมการพัฒนาชุมชน อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร ได้มีการนำโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มาจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้ชุมชนสร้างสัมมาชีพที่เป็นรูปธรรมและสามารถต่อยอดได้ เช่น ยกระดับรายได้ของครัวเรือนมีกลุ่มอาชีพเพิ่มมากขึ้น กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรม Big Cleaning Day ร่วมกับโรงงานน้ำตาลพิษณุโลก กิจกรรมเดินรณรงค์เชิญชวนเลิกสูบบุหรี่ กิจกรรมรณรงค์เชิญชวนประชาชนตำบลกำแพงดิน มาฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด-19 มีศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร กิจกรรมการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการศัตรูข้าว โครงการบ้านพอเพียง ซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้ งานด้านจิตอาสา เป็นชุมชนที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นชุมชนที่มีการดำเนินงานด้านจิตอาสา มีบ้านหนังสือชุมชนต้นแบบระดับประเทศ บ้านกำแพงดิน หมู่ที่ 2 ตำบลกำแพงดิน อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร เป็นชมรม To Be Number One ในชุมชนตำบลกำแพงดิน และศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่นตำบลกำแพงดิน